เสร็จแล้วครับกับเมนูตั๊กแตนทอดผัดพริกเกลือครับผม
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ พนมรุ้งชีทเดย์เขตปลอดอาหารคลีน อร่อยวันนี้ไปตายเอาดาบหน้า
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการพนมรุ้งชีเดย์เขตปลอดอาหารคลีน
สวัสดีครับ พนมรุ้งชีทเดย์ อร่อยวันนี้
ไปตายเอาดาบหน้าครับผม
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นแหล่งวัตถุดิบของอนาคตที่หนึ่งเลยทีเดียว
โอ้ย
ไม่รู้เลยนะเนี่ยเจ๊โบเพราะมึงหลับมาตลอดทางเลย โอเคครับแล้ววัตถุดิบของเราในวันนี้ครับคือตั๊กแตนนี่เอง
อ่า
ครับผม
วีเนี่ยคือลงพื้นที่เลย
ครับ
คือเรียกได้ว่าไปจับตั๊กแตนแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเพิ่งมานครสวรรค์วันนี้
อะ อ๋อโอเค
วันนี้
โอเคจริงๆแล้วตั๊กแตนเนี่ยนะคะทุกคนเขาก็จะมีชื่อเสียงทางไม่ดีหน่อยเพราะว่าเขาเป็นศัตรูพืช
ครับ อืม
ก็คือเขาจะไปเข้าไปทำลายพืชผลทางการเกษตรของพวกเกษตรกรนะคะแต่ว่าตอนนี้
ครับ ครับ ครับ
ตั๊กแตนเนี่ยกลายเป็นสัตว์ที่เขาเรียกว่านำมาบริโภคเป็นอาหารได้ด้วยเพราะว่ามีทั้งโปรตีนที่ดีมากๆแล้วก็เยอะมากๆนะคะแล้วก็อีกทั้งยังช่วยกระจายรายได้ให้กับชุมชนด้วย
ใช่ครับ ครับ อืม นี่ประโยชน์มากกว่าบิ๊กอีกนะเนี่ย
ใช่ไง ที่สำคัญนะตั๊กแตนก็คืออร่อยมากเพราะนี่คือตั๊กแตน lover อืม
เพิ่มให้นิดหนึ่งครับจริงๆแล้วเขานิยมรับประทานแมลงกันมากขึ้นเรื่อยๆในการเลี้ยงต่อหนึ่งตัวเนี่ยครับมันใช้น้ำใช้คาร์บอนน้อยกว่าการเลี้ยงสัตว์อื่นมากๆนะครับแล้วตั๊กแตนหนึ่งตัวเนี่ยมีโปรตีนมากกว่า
อืม
เนื้อวัวอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งร้อยกรัมเท่ากันเนี่ยโปรตีนจากแมลงจะสูงกว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์อื่นด้วยนะครับก็เลยกลายมาเป็นอาหารแห่งอนาคตอัน
อืม โอ้
ยังไงก็ตามนะครับเดี๋ยวเราไปหาผู้เชี่ยวชาญเรื่องตั๊กแตนกันก่อนดีกว่าว่าเขาเลี้ยงกันยังไงแล้วใช้เวลาเท่าไหร่รายละเอียดต่างๆในการเลี้ยงตั๊กแตนขึ้นมาครับ
เมื่อกี้วิไปแอบส่องมาละ
ครับ
ตัวเท่านี้
ตั๊กแตนเนาะ
ตั้งแต่เหรอ
ถาด
นะครับและตอนนี้ก็อยู่กับพี่รอนะครับผู้ก่อตั้งโรงตั๊กแตนแห่งนี้เนาะพี่รอครับแล้วที่นี่ก่อตั้งขึ้นมาได้ยังไงก่อตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
ศูนย์เรียนรู้ของการเลี้ยงตั๊กแตนปาตังก้าโมจีนไข่ของอำเภอตากฟ้าก่อสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตนะครับด้านโภชนาการอาหารและเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในพื้นที่อำเภอตากฟ้า
อืม อืมก็คือทำรายได้ให้กับชุมชนใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องตัวตั๊กแตนเนี่ยอยู่ดีมันมันมาได้ไงพี่เพราะจริงๆมันไม่ใช่ของที่แบบอยู่ดีเราไปจับเข้ามาเลี้ยงก็เลี้ยงถูกไหมพี่รอ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่คิดยังไงถึงเอาตั๊กแตนขึ้นมาเลี้ยงเป็นฟาร์มแบบนี้ครับ
เพราะว่าหนึ่งที่ผมได้ได้ติดตามและได้ได้ศึกษาหาข้อมูลความรู้ก็
ครับ
ก็ไปดูที่ศูนย์เรียนรู้ที่ลพบุรีนะครับซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ที่เขาได้สนับสนุน
ครับ
ให้กับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ลพบุรีเนี่ย
ครับ
นะครับพอผมดูแล้วผมก็ไปดูเพื่อสร้างความเข้าใจในการเรียนรู้ก็เลยซื้อไข่นำมาเพาะ
อืมเพาะ
เลี้ยงในพื้นที่เรา
แล้วคราวนี้พอเพาะเลี้ยงขึ้นมาเนี่ย ผลิตภัณฑ์ก็เยอะขึ้น เพาะเลี้ยงพอถูกวิธีก็สามารถเก็บเกี่ยวผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้นก็มีประโยชน์กับชุมชนอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับพอเรา นำไข่มาเพาะนะครับเพื่อมาออกเป็นตัว
ครับ
พอเป็นตัวปุ๊บเราก็เพาะเลี้ยงพอได้อายุตัวตั๊กแตนก็ผสมพันธุ์แล้วเราก็วางไข่
ครับ
เพาะไข่เองนำเก็บไข่เอง
อ๋อ ก็เลยกลายเป็นระบบนิเวศของเราเองแล้วซึ่งก็ทำให้คนในชุมชนที่พี่รอบอกเมื่อกี้มีรายได้มากขึ้น
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
เราเข้าไปดูวิธีการเลี้ยงตั๊กแตนดีกว่าว่ามันยากง่ายยังไง มีความเป็นมายังไง เมื่อไหร่ถึงจะเก็บเกี่ยวได้แล้ว กิจกรรมต่อวันในการดูแลเขาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง งั้นเดี๋ยวขอเข้าไปข้างในได้ไหมครับ
ครับ ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
โอเคครับอ่ะครับ ครับให้เราเข้ามาข้างในเนี่ยก็จะเห็นเป็นมุ้งมุ้งเยอะๆเลยใช่ไหมครับพี่ขันเวลามามันมายังไงครับเนี่ยเป็นไข่อะพี่ขัน
ใช่ครับเริ่มเพาะจากไข่นะครับมันจะอยู่ในอบไข่เนี่ยประมาณห้าวันถึงเจ็ดวันนะฮะแล้ว
ครับ อบไข่ห้าวันเจ็ดวัน
ใช่ครับและหลังจากนั้นผมจะอนุบาลไว้อีกเจ็ดวันกว่า
อืม
ว่าเจ็ดวัน
จะปล่อยลงมุ้ง
แล้วเขากินอะไรอะครับ
อืมแล้ว อืม
อาหารหลักของตั๊กแตนก็คือหญ้าทุกชนิดโดยเฉพาะถ้าเป็นเนเปียหรือเป็นต้นข้าวโพดเนี่ยหรือข้าวฟ่างเนี่ยอาจจะเป็นอาหารอโนชาของเขาเลยครับ
แค่หญ้า
และอันนี้หนูอยากรู้ว่าอาหารเนี่ยค่ะมีผลต่อรสชาติของตั๊กแตน
อืม
จริงๆแล้วก็ก็มีผลนะครับตั๊กแตนเนี่ยถ้าเราจะให้เขารสชาติหอมอ่ะอย่างก่อนจะจับเนี่ยสักสิบวันเนี่ยถ้าเรามีอ้อยให้เขาเนี่ยรสชาติก็จะหอมตัวเขาก็จะหอมอ่าอย่างนี้ฮะ
อ๋อมีเทคนิคด้วย
ใช่ครับ
เออ
ตั้งแต่เขาเด็กจนเก็บเกี่ยวเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
เราจะเก็บได้ประมาณสี่สิบห้าวันสี่สิบเจ็ดวัน
อืม
เราจะเก็บตัวได้เลยครับ
อืม
แต่ถ้าเราประสงค์ต่อไข่เพื่อจะนำไปเพาะเลี้ยงต่อเนี่ยก็จะใช้อยู่ประมาณห้าสิบวัน
เลี้ยงปุ๊บประมาณสักเดือนหนึ่งก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วเนาะถ้า
ใช่
ครับ
เออ
ปีหนึ่งได้เก็บไปทั้งปีอะเนี่ย
ใช่
จริงๆแล้วก็ดีเนาะ
และอย่างเงี้ยค่ะราคาขายมันอยู่ที่ยังไงอะพี่
ก็กิโลกรัมอยู่ที่ประมาณสามร้อยเศษสามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาท
โอ้ คราวนี้พอตั๊กแตนพอเราจับมาปุ๊บเนี่ยครับจะเก็บก็คือเอาไปน็อกเอาเขาใส่
ใช่
freeze
ฟิตครับ
freeze ใช่ไหมครับ freeze เสร็จแล้วเราก็ส่งขาย คราวนี้วิธีบริโภคเขาเนี่ยครับส่วนใหญ่เขาไปทำอะไรกัน
ใช่ครับ ทำได้หลายอย่างฮะแกงได้ผัดได้ทอดได้
เขาทานได้ทั้งตัวไหมครับพี่
ทั้งตัวครับก่อนเราจะจับอะอย่างวันเนี้ยผมจะจับตัวเนี่ยอาหารผมไม่ให้แล้วตั้งแต่เมื่อวานเย็นล้างท้องแล้วไม่มีขี้ไม่มีอะไรนะมีจะมีแต่ไข่กับตัวเขา
ครับ อ๋อ
รสชาติมันก็จะดี
อ๋อ เมื่อกี้เห็นพี่เขานั่งนั่งเก็บเก็บอยู่นี่เขาเก็บอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับนั้นอันนั้นกำลังเก็บไข่นะฮะ
อ๋อเราเดินไปดูกันดี
อุ้ยเอออยาก
อ่า
อ๋ออ๋อคือคือเขาจะไข่บนทรายเหรอครับ
อยากแล้วมันแล้วเขา
เขาจะไข่ในทรายนะฮะใต้ใต้ทรายเวลาเขาไข่เสร็จปั๊บเนี่ยตัวเขาเองอ่ะเขาก็จะคุยกบไข่ครับ
อันนี้คือไข่เหรอคะ
แค่นี้ไข่ฮะเนี่ยไข่
โอ้โห
อุ้ยไม่
มาเริ่มเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันเป็นทรงนี้
โห
นี่ครับไข่เลยครับ
อันนี้คือต้องเอาไข่ ไปบ่มก่อน
ใช่ครับ
ในในในไหนอะพี่
ในภาชนะกล่องโฟม อันนี้ผมพอแล้วนะฮะตอนเนี้ย
อ๋อเพราะอยู่ตรงนี้หูก็แปลว่าจริงๆใช้ที่ไม่ใหญ่มากนะแต่ว่าทำผลผลิตได้เยอะมาก
ใช่ครับได้ครับ
แล้วไข่มันเยอะมากนะ
เยอะมาก
มันเยอะมากอะ
เออนั่นสิ
คือคุยมาก็เจอครับ
คือจริงๆแล้ววันนี้ครับพิธีกรอยากเข้าไปเก็บไข่
ได้เลยครับ
แล้วจับตัวมันด้วยอันนี้เข้าไปได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ได้กันเลยครับ
ฮ่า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 
อ้าวพี่โอตามพี่โอแล้วไป
ไม่เป็นไร
บิ๊กหน้าที่ของบิ๊กก็คือเก็บไข่ไปเก็บไข่ข้างหลัง พี่สันหวัดดีค่ะพี่สันอันนี้คือไข่แบบ
ครับพี่หลาน
อันนี้คือไข่ที่เราจะไปบ่มบ่มให้น้องออกมาเป็นตัวค่ะ
จริงๆใช่ไหม อย่างเงี้ย life cycle ของตัวตั๊กแตนเองเขาอยู่ได้กี่วันนะคะ
ตัวผู้อยู่ได้หกสิบตัวเมียอยู่ได้ถึงแปดสิบวัน
โอ้ตัวเมียแข็งแรงกว่า
ตัวผู้จะตัวเล็กกว่าแล้วก็หัวจะเป็นออกเขียวๆตัวเมียจะออกดำ
อ๋อ
แล้วก็ปีกจะใหญ่กว่า
อันนี้ก็คือเขากำลังจับคู่กันอยู่
เอ๊ะแต่คืออุปกรณ์มันมีแค่ถุงผ้ากับอันนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะอุปกรณ์เก็บจะมีแค่สอง
แล้วคือพอเก็บได้ปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปในนี้
ใช่เพราะเราเราจะเข้าเก็บอยู่สองคนอีกคนนึงคอยจับตะข่ายอีกคนนึงคอยจับตัวเก็บใส่
ก็คือเสร็จแล้ว อ๋อ
เพราะว่าน้องเวลานั่นอ่ะเราจับอย่างเงี้ยแล้วเราจับตัวเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะไต่ออก
ดูให้ดีๆนะคะมืออาชีพเนี่ยเขาทำกันอย่างนี้
อ๋อเอาอย่างงี้ ว่าว่าว่ากูเลี้ยงตัวนี้ไม่ได้ เฮ้ย
ไปทำอาหารกันเลย
นี่ เห็นอย่างนี้นะ หลายร้อยตัวนะ
จริง
ทำอาหารมาได้จานนี้
จริง
โอเคครับเดี๋ยวเราไปทำอาหารกันเลยดีกว่านะครับและเมนูพนมรุ้งชีทเดย์ของเราในวันนี้ก็คือตั๊กแตนทอดผัดพริกเกลือครับผมโอ
อันนี้คือเมนูใหม่ไม่เคยกินเลยอยากกินมาก
้ อ่ะโอเคไป
ไปไป
เราตอนนี้อยู่กับแม่จำเนียนนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องตั๊กแตนอีกหนึ่งคนซึ่งตั๊กแตนในถุงเนี้ยเมื่อกี้เราจับไป
ค่ะ อืม
ต้องไปฟรีซเขาก่อน
ต่อมาก็เป็นขั้นตอนของการเด็ดปีกแล้ว
ครับ
ซึ่งปีกมันกินไม่ได้
ใช่อันนี้ก็คือให้แม่สอนดีกว่าว่านี่ก็ไม่เคยเด็ด
อืม
ค่ะพอ
โอเค
กิน
หลังจากเอาออกจากช่องฟรีซน็อกเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็นำมาเด็ดปีกค่ะเด็ดปีกทิ้งอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เนี่ย
อ๋อปีกวนทิ้งเลย
นะคะ ค่ะแล้วก็ โอเค
ก็แค่
แค่นี้ค่ะ
พอดึงออกเลยเหรอครับ
อ๋อดึงออกเลยอ๋อ
ดึงออกเลยค่ะเอาขาไว้นะคะ
แค่
เอาขาไว้ เอาขาไว้เด็ด
เอาขาไว้อ๋อต้องเก็บขาไว้อืม
ค่ะ เอาเก็บขาไว้เพื่อพอทอดเสร็จแล้วเราก็จับขาขึ้นมาทานเลย
อ๋อ
อันนี้ดึงแล้ว
นี่
นี่เห็นได้ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะใช่
แต่นี้จะแรงไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ
งั้นเดี๋ยวตอนนี้เราขอเวลาไปเด็ดก่อนนะเพราะมันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ
อ่ะงั้น
ใช่
ใช่เด็ดกันให้เยอะๆให้เต็มกระมังนะครับจะได้เอาไปทำ
ได้เลย ได้เลยครับ
ไป
แล้วมาถึงวัตถุดิบที่เราจะทำกันเลย พระเอกตั๊กแตนที่เราแช่แข็งไว้แล้วเด็ดปีก่เรียบร้อยนะครับพริกแดงจินดากระเทียมไทยสดกระเทียมเจียวน้ำตาลเกลือน้ำมันหอยพริกไทยน้ำมันผักชีแล้วก็รากผักชีด้วยโอเคครับแล้วตำกระเทียมก่อนอ่าบิ๊กตามยาวๆนะ
ใช ครับ ครับ
ครับผมมา
โอเคก็เอาออกมาเนาะ ในครกเดียวกันก็อย่าเพิ่งล้างเนาะเดี๋ยวเราจะเอารากผักชีตามลงไปด้วยอ่าหั่นมาหั่นมาก่อนที่เราจะใส่ไปเราทำให้เขาเล็กลงนิดนึงก็หั่นหั่นหั่น อืม ตามจนรู้สึกว่าถ้าเราเคี้ยวแล้วมันจะไม่รำคาญอ่ะ
อืม
อ่าโอเคได้แล้วครับบิ๊กตักขึ้นมาไว้ตรงนี้หน่อย อ้าวคราวนี้เราตำทั้งกระเทียมทั้งรากผักชีเรียบร้อยแล้วคราวนี้เหลือมาหั่นพริกแล้วก็หั่นให้เหมือนพริกน้ำปลา อ่าได้เรียบร้อยแล้วคราวนี้เราจะเข้าขั้นตอนการทำตั๊กแตนและเราจะทอดตั๊กแตนกันก่อนนะครับส่วนบิ๊กติดเตา ใส่น้ำมันลงไป วิธีทอดคือทอดเขารอบหนึ่งขึ้นมาพักไว้แล้วทอดรอบที่สองเพื่อให้กรอบนะครับโอเคครับคิดว่าน้ำมันใกล้ได้แล้วมีตะเกียบแล้วก็จิ้มลงไปดูเห็นไหมเพราะมันมีฟองติดอยู่ที่ตะเกียบแปลว่าน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว
ครับ ครับ
ได้แล้วเอานะครับ
โอ้เสียงเงี้ยอร่อย
อุ้ยอย่างนี้แหละน่ากิน
เวลา
อย่างนี้เลย
เวลาทอดของนะครับ
ครับ
อย่าใส่ให้มันมากเกินไปนะเพราะบางทีถ้าน้ำมันเยอะกว่าน้ำมันเมื่อไหร่มันจะเดือดขึ้นมานะครับแล้วมันจะมีอุบัติเหตุได้เวลาทอดนะครับของที่มีเปลือกก็คนเขานิดนึง
ครับ
แต่อย่าคนมากเกินไปคนมากไปเดี๋ยวมันแตกหักหมดไงมันไม่เป็นตัว
อ๋ อ
เวลาเราดูอะครับเราดูที่ฟองอากาศนะถ้าเกิดฟองอากาศมันยังเยอะอยู่แปลว่าน้ำในตัวมันยังเยอะอยู่ มันก็จะยังไม่กรอบเท่าไหร่นะครับ
มันก็จะไม่กรอบ
การทอดทีเดียวรวดไปเลยมันอาจจะน้ำมันอุณหภูมิร้อนไม่พอนะครับแล้วก็น้ำมันยังไม่สะเด็ดมากพอเราต้องยกเขาขึ้นมาวางบนนี้เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำออกไปส่วนหนึ่งแล้วลงมาทอดอีกทีนึงอีกแป๊บเดียวก็ได้เลย คราวนี้ตรงนี้นะเห็นไหมน้ำมันมันมีความชื้นอยู่นะครับ
ครับ
การลงมาทอดอีกทีหนึ่งพักสักสองสามนาที
ครับ
หรือห้านาทีก็ได้แล้วเพื่อรอให้น้ำมันมันกลับมา ร้อนใหม่อีกครั้งหนึ่งโอเคครับน้ำมันเริ่มร้อนเห็นไหมฟองอากาศไม่มีแล้ว ทอดรอบสองกันอ้าวไป
ว้า
อ่ะ คราวนี้ทอดรอบสองสังเกตไหมตัวมันจะเริ่มตึงหมดแล้ว
ครับ
อืม
คือสีมันเข้มขึ้นอย่างนี้มันไม่ได้ไหม้นะแต่สีมันเข้มขึ้นเองครับแล้วน้ำหนักมันจะเบาลงเวลาเคี้ยวมันก็จะรู้สึกว่า
อ๋อ
กรอบ
มันเหมือน snack อ่าคนชอบกรอบมากก็ทอดนานหน่อยเราใช้ไฟต่ำลงนะครับอ้าว โอเคครับแล้วเราทอดสองรอบเรียบร้อยเห็นไหม
ครับ
เขาอยู่ตัวมากเลย
ใช่
มันออกมาเยอะมากใช่ปะกรอบ
เออคราวนี้เราได้ตั๊กแตนที่ทอดแล้วเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มผัดเครื่องกันแล้วใส่น้ำมันครับน้ำมันนิดเดียวแล้วคันนี้นะอ้าวใส่รากผักชีมา โอเคหอมย่างหอมย่าง กระเทียมมากระเทียมมา ผัดรากผักชีกับกระเทียมให้หอมเลย เวลาเราผัดพริกเกลือครับเราอย่าใส่น้ำมันเยอะมากเพราะเราอยากให้มันแห้ง
อ่า
โอเคครับพอเราเริ่มหอมเนาะคราวนี้เราเริ่มปรุงรสเลยครับน้ำมันหอย
เอา
น้ำตาล พริกไทยมาเริ่มหอมมากๆแล้วนะครับอ้าวใส่ตั๊กแตนมา
อะไรทำอะไรเจ๊
เอากระเทียมเจียวมาครับใส่กระเทียมเจียวหมดเลย ใส่เกลือครับผม โอเคครับแล้วใส่พริกครับผม
เฮ้ย น่ากิน กับแกล้มชั้นด
เรียบร้อยถ้าเราไปคนมันมากอะตั๊กแตนมันแตกเพราะมันกรอบแล้วนะครับก็อย่าไปคนมันเยอะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียทรงก็ใช้วิธีเขย่ากระทะเอาถ้าเราไม่ต้องทำจำนวนเยอะมาก
ี
ชิมสิ พอใจ
อร่อย
และเสร็จเรียบร้อยครับกับเมนูตั๊กแตนทอดผัดพริกเกลือครับผมน่ากินมาก
ปรบมือดังๆให้เชฟ
สุดยอดสุดยอดนี่ผักชีฟูๆเพื่อกินแล้วตัดเลี่ยนอ่ะหลังจากที่เราได้เรียบร้อยแล้วถึงเวลาที่เรารอคอยสักทีกลับบ้านกลับบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เอ้ ยยัง
กิน
เดี๋ยวเลยชิม
กินก่อนดิ
ก่อน
ก่อนนะครับถึงเวลาที่เรารอคอยต้องชิมก่อนนะครับอ่ะโอเคไปชิม
ครับผม ไป
และข้าวที่เราใช้ในวันนี้นะครับคือพนมรุ้งข้าวหอมมะลิสุรินทร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นข้าวหอมมะลิแท้จากจังหวัดสุรินทร์และพื้นที่ในแถบทุ่งกุลาร้องไห้ซึ่งถือเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยข้าวสารจะขาวนวลเมล็ดเรียวยาวสม่ำเสมอกันเมื่อหุงสุกแล้วมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ตามธรรมชาติคล้ายกลิ่นใบเตยรสสัมผัสนุ่มเหนียวเหมาะสำหรับรับประทานเป็นข้าวสวยกับสำรับกับข้าวแสนอร่อยเพื่อให้ได้รสชาติของข้าวหอมมะลิแท้ๆครับผมเอาละครับและถึงเวลาที่เรารอคอย
ครับ
ชิมชิมชิมพี่รอมาอยู่ด้วยนะครับอ่ะงั้นชิมเลย
ได้เลย
มาจ้า
อ้าวเป็นไงบ้างวี่อร่อยไหม
ที่สุดต้องยกเครดิตให้พี่โอด้วยนะคะ เพราะว่าปกติพี่เป็นคนชอบกินตั๊กแตนทอดอยู่แล้ว แต่ว่าไม่เคยกินในเวอร์ชั่นที่เป็นผัดพริกเกลือแบบนี้
ครับ ครับ
อันนี้คือครั้งแรก รสชาตินะคะ ทุกคนตั๊กแตนมันจะมีความหอมอยู่แล้วพอทอดออกมา
ครับ
บวกกับพวกเครื่องที่เป็นมีความหวานนิดๆเค็มหน่อยๆกระเทียมก็หอมมาก พอมากินกับข้าวที่แบบนุ่มร้อนๆของพนมรุ้งบ้าบอ อยากตายเลยตอนนี้
อ่าบิ๊กเป็นไงบ้างครับอร่อยไหม
ผมไม่ได้ถือว่าเป็นครั้งแรกในการที่บิ๊กกินตั๊กแตนพวกนี้นะครับ ตอนแรกบิ๊กก็นึกว่ามันจะมีความมันสูงมาก มันจะมีน้ำมันเยอะนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ แต่พอกินเข้าไปเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้มันที่บิ๊กคิดอ่ะมันไม่มีเลย คือในตัวของตั๊กแตนเนี่ยมันจะมีความมันเป็นตัวสูงมาก
อืม
เรื่องอย่างที่กีวี่บอก พอมีเครื่องพวกนี้มันช่วยชูรสตั๊กแตน
อืม
แล้วพอกินผักชีเข้าไปโอเค มันตัดรสชาติกัน แล้วยิ่งมีข้าวที่มีความหอมของใบเตยนิดๆเนี่ย มันทำให้ทุกอย่างละมุนกลมกล่อมเข้าในปากเรา โอ้โห อร่อยมากครับวันนี้
อ่าคราวนี้ต้องถามเจ้าของที่นี่เลยว่าเป็นไงบ้างครับพี่ดอพอทานได้ไหมครับ
ก็ต้อง ขอชมเชยและยกย่องเชฟว่าเป็นรสชาติที่อร่อยมากนุ่มนวลมากเราเคยกินแต่ตั๊กแตนทอดนะครับแต่วันนี้พอเราได้มาทานเมนูนี้แล้วก็บอกได้เลยว่าอร่อยมากๆนะครับสุดยอดจริงๆครับ
ครับ ครับผมอ่า กินข้าวแล้วเป็นไงบ้างครับพี่รอ
ทานทานกับข้าวก็ข้าวก็นุ่มมากนะครับอร่อยมากนะครับสมกับก็เป็นเมนูที่คู่กับข้าวอร่อยๆนะครับ
โอเคครับเพราะจริงๆแล้วนะครับการทำแบบนี้นะครับคือการทอดตั๊กแตนให้กรอบวัตถุดิบของทางที่จังหวัดเนี่ยมาดีมากๆนะครับตั๊กแตนเขาตัวค่อนข้างใหญ่เวลาทอดมากรอบแล้วยังรู้สึกว่ามันได้เคี้ยว
ใช่ครับ
ได้อะไรกับตัวตั๊กแตนอยู่ด้วยไม่ใช่กรอบจนหายไปเลยนะครับการทอดสองครั้งทำให้ตั๊กแตนกรอบกำลังดีนะครับและการผัดแห้งๆแบบนี้เนี่ยมันเข้ากับของที่ลักษณะเป็นกรอบๆแบบนี้นะครับพอทานกับข้าวนุ่มๆแบบนี้แล้วเข้ากันมาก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 
และพนมรุ้งนะคะก็ขอเป็นสื่อกลางให้กับพ่อบ้านแม่บ้านและคนที่รักในการทำอาหาร
ครับ
ให้ได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารกับเชฟมืออาชีพค่ะ เพียงแค่ติดตามรายการของเราเท่านั้น เพราะข้าวพนมรุ้ง
เชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ
ทุกครัวมั่นใจ เย้ และอย่าลืมนะคะ ก่อนจากกันไปเหมือนเดิมเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้กับเพจของเราก็คือพนมรุ้งไรซ์นั่นเอง
ครับผม
อ่าแล้ว
จะได้มี อี พี ต่อๆไปมาทำอาหารที่อย่างเงี้ยเป็น custom ขึ้นมาใหม่ให้ทุกคนเนาะ
พอดี พอดีครับผม
อ่าแล้วคราวนี้ถ้าใครสนใจเรื่องตั๊กแตนก็ผ่านมาที่พี่รอเขาได้เลยนะครับ
ใช่
ครับผม
เขามีทั้งความรู้ทั้งฟาร์มขอบคุณมาก
ถ้าติดต่อเนี่ยพี่ลองแบบสมมติมีคนสนใจทางไหนคะย้ำอีกที
ครับติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ได้เลยครับศูนย์
ครับ
แปด เจ็ด
ครับ
ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า ห้า
อ่
ครับผม
ใช
สำนักงานเค่รือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอตากฟ้าครับ
า อ่าโอเคใครชอบอยากลองก็ลุยได้เลย
เอ๊ สำหรับวันนี้อืม ใช
ครับ
ครับผม
่และสำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวไปกินอย่างอร่อยอร่อยก่อนที่บอกเลยนะกับแก้มชั้นดีนี่
ข้าวพนมรุ้งเชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ